สวัสดีค่ะ มาดูรถสวยๆกันนะคะกับ Toyota Revo 4 ประตูเตี้ยนะคะ แม็กแต่งซิ่งนะคะ เป็นแม็กป้ายแดงยางปีใหม่เลยนะคะ ราคา 489,000 บาทนะคะ พนักงานบริษัทมีค้ำนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ภายในสะอาดนะคะ บุ๊คเซอร์วิสครบนะคะ มีประกันด้วย ประกันชั้นหนึ่งนะคะ ไมล์วิ่งน้อยนะคะคันนี้ ไมล์ 98,000 โลนะคะ บุ๊คเซอร์วิสครบนะคะ ดอกเบี้ยถูกกว่ารถกระบะนะคะสำหรับ 4 ประตู ผ่อนอยู่ที่ 8,400 นะคะ ผ่อนยาวๆได้ 84 งวดนะคะ ใครมองหาอยู่เข้ามาดูมาทดลองขับได้เลยนะคะ มาดูห้องเครื่องกันนะคะ ทำความสะอาดแล้วนะคะ ก็ ใหม่เอี่ยมเลยนะคะ รับประกันนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ การันตีนะคะ แล้วก็เรามีรับประกันแบตเตอรี่ 3 เดือน ตรวจเช็คช่วงล่างเบรกคลัตช์ให้ก่อนส่งมอบนะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายให้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ยังไม่พอเรามีรับประกันหลังการขาย 90 วันให้กับแฟนเพจของเรานะคะ แล้วก็มีรับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีเต็มนะคะ จากไฟแนนซ์ให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆมาออกรถกับเรานะคะ สบายใจได้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ เป็นรถบ้านเกรด A นะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ 489,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 8,400 ผ่อนยาวถึง 84 งวดเลยนะคะ เป็นพนักงานบริษัทมีค้ำนะคะ จัดได้เต็มหรือว่าฟรีดาวน์นะคะ อาชีพอิสระพ่อค้าแม่ขายนะคะ ก็ออกรถได้เช่นกัน เข้ามาดูมาทดลองขับกันนะคะ วันนี้น้องมดต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ